สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคนเบิดสุหม่องสุบ่อน กะพบพ้อกับสาวบุญหลายคือเก่าคือเดิมเนาะ ตอนนี้กะกำลังเกียมจะตัดฟืนเนาะทุกคน เพราะว่าถ่านไฟกะเบิดแล้วเนาะ กะสิตัดฟืนลงเตาก่อนเนาะ เพราะว่ารอบก่อนเนาะ ที่ว่าทางสาวบุญหลายได้ถ่ายให้เบิ่งนั่น เฮ็ดไปกะประมาณได้สอบหนึ่งเนาะ พอดีว่าเฮ็ดไว้อีกเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเกี่ยวข้าวแล้วมันจะบ่มีเวลาเฮ็ดเนาะ ก็เลยจะมื้อนี้หยุดเนาะ หยุด ก็เลยสิเอาฟืนลงเตา พอได้เฮ็ดถ่านไว้นึ่งข้าว มื้อนี้เนาะก็เป็นมื้อออกพรรษาเนาะ หลายผู้หลายคนเพิ่นกะไปเที่ยวเนาะ เที่ยวงานช่วงเฮือท่าวัดจันทน์ แขวงสะหวันนะเขตเนาะ แต่ว่าทางสาวบุญหลายนี่ก็บ่ได้ไปเนาะทุกคน กะออกมาท่งไฮ่ท่งนา หลายผู้หลายคนก็ไปเที่ยวเนาะ เพราะว่าตอนแลงๆ นี่ก็จะมีแห่เทียนเนาะทุกคน แห่เทียนหรือว่าวนเทียน ก็ประมาณทุ่มหนึ่งหรือว่า 2 ทุ่มเนาะ เพื่อให้แขกคนทยอยลงไปเนาะ เพราะว่าอยู่บ้านของสาวบุญหลายนี่เนาะ มันก็เป็นหมู่บ้านบ่ใหญ่เนาะ ถ้าว่าเพิ่นก็จะแห่ในเวลาเดียวกัน เพิ่นมาแต่ไฮ่แต่นา เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเนาะ กินข้าวกินน้ำยามแลงแล้วก็ลงไปวนเทียน แต่ว่าถ้าอยู่ตามตัวเมืองนี่เพิ่นกะแห่ บ่ฮู้ว่าแห่ตอนใดเนาะ เพราะว่าซาไปแต่เก่านี่ ไผอยากแห่ตอนใดก็แห่เนาะ ก็คือว่าเนาะ ตามตัวเมืองวัดใหญ่บ้านอื่นเมืองไกลมา บางเทื่อเพิ่นก็อยากวนเทียนแห่เทียน เพิ่นก็ไปแห่อีกรอบเนาะ แต่ว่าในหมู่บ้านนี่ก็แห่รอบเดียว รอให้บ้านเมืองชาวบ้านเพิ่นกินข้าวกินน้ำยามแลง มาแต่เฮ็ดเวียกเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วก็ลงไปวนเทียนเนาะ แล้วก็ฟังเทศน์ฟังธรรมแล้วก็ขึ้นมาเนาะทุกคน ก็ว่าจะลงอยู่เนาะ ก็บ่ฮู้ว่าสิมีหยังแหน่เนาะ อยู่ในวัดในวา ก็ส่ำบ้านเฮาเนาะ บ้านเฮาก็ส่ำบ้านเฮา มื้ออื่นเนาะ มื้อนี้แล้วก็มื้ออื่นเนาะ มื้ออื่นเป็นมื้อสุดท้ายของงานเนาะ ก็สิเอาประมาณนี้เนาะทุกคน เพราะว่าเตามันก็น้อยเนาะ ขออนุญาตนั่งเด้อทุกคน ไม้ก็บ่ใหญ่เนาะทุกคน แต่ว่าหนักเนาะ มันเป็นไม้ดิบเนาะ มันก็หนัก มันบ่แม่นไม้แห้ง มันบ่แม่นไม้เฮาตัดไว้แล้วเนาะ เป็นไม้ตัดมาใหม่ๆ มันก็ยังหนัก เพราะว่ามันมีน้ำ ถ้าเป็นไม้แห้งแล้วมันก็จะเบา มื้ออื่นเนาะ มื้ออื่นก็ว่าจะเกี่ยวข้าว เพราะว่าย้านว่าฝนตก เพราะว่าเคยมี FC ถามกันเข้ามาเนาะ โจ๊ะ มันหมายความว่าจั่งใดเนาะ โจ๊ะ มันก็คือความหมายเดียวกันเนาะ ก็คือหยุดพักชั่วคราว เพราะว่าข้าวมันก็ถือว่ายังบ่ทันหยองเนาะทุกคน ถ้าว่าเราได้เกี่ยวเป็นพรแล้วบัดฝนตกเปียกนี่ มันยากเนาะ เพราะว่ามันจะเป็นข้าวโม่ข้าวเน่าเนาะ แต่ว่ามันอยู่ในกกนี่ อยู่ในต้นนี่ มันก็หยองก็อย่า มันค่อยเกี่ยวไป แต่ว่าถ้าว่ามันได้เปียกแล้ว น้อยก็คือหลายเนาะ ก็บ่ได้เปลี่ยนชุดเนาะทุกคน ก็เป็นชุดใส่มาแต่บ้านพู้นแหละ เพราะว่ามันบ่ได้เปื้อนเนาะ สิตัดไว้ซื่อๆ แต่ว่าถ้าสาวบุญหลายนี่ ก็สิบ่ได้เอาเข้าเองดอกเนาะ ตัดไว้ให้เพิ่นเอาเข้า ตอนนี้เพิ่นยังไปหาเอาไม้แห้งเนาะ เอาไม้แห้งมาปกเทิง เพราะว่าเวลาเราจูดเพิ่นก็จะจูดไม้ที่ว่ามันแห้งก่อนเนาะ คันซั้นมันสิติดยาก ช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้ออกไปทางนอกปานใดเนาะทุกคน เพราะว่าเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำก็ยังบ่ทันแล้วเนาะ บ่มีงบในการไปแหน่เนาะ เพราะว่าเราไปข้างนอกเราบัดหลายสิ่งหลายอย่าง ซื้ออยู่ซื้อกิน ก็เลยถ่ายคลิปอยู่เฮือนอยู่ซานเนาะ ก็เบิ่งให้สาวบุญหลายแหน่เด้อเนาะ แทะเอาก่อน เพราะว่าเดี๋ยวมันสิยาวเกินเตา มันสิยากเนาะ เพราะว่าเตานี่มัน เพราะว่าเตานี่ เตามันน้อยเนาะ เตามันแบบบ่ได้สูงบ่ได้ใหญ่ อันนี้มันเป็นไม้ดิบเนาะ มันก็ตัดง่ายเพราะว่ามันอ่อน มันยังอ่อนๆ อยู่ อันนี้เป็นไม้สัง ไม้กระเสกบ่ หรือว่าไม้หยังเนาะ เพราะว่าอยู่นานี่เนาะ มีต้นกระเสกเนาะ ต้นกระเสก หรือว่าต้นกระถิน ก็มีหลายต้นเนาะ ก็เลยตัดกกกระถิน กะรอบก่อนก็ตัดกกกระถิน กะพอดีเอาเข้าได้เต็มเตาทางหลังเนาะ เพราะว่าเฮาตัดลงประมาณสองต้นเนาะ แล้วก็บั้นๆ เอาพอดีเต็มเตา ประมาณสอบปลายสองสอบ ตัดกะหลายเติบเนาะทุกคน เพื่อสิพอ เพราะว่าหากะจะเริ่มตัด เปลี่ยนท่านั่งก่อน น้อยๆ หนึ่งก็นานขาดเนาะ ป๊าดเนาะทุกคน คือว่าลำส่ำแขนนี่คือว่านานขาดเนาะ บัดเห็นเพิ่นตัดอะคือว่าไวเนาะ ดึงสองสามบาดก็ขาด ตัดผิดบ่อนเนาะ ผิดข้อ ป๊าดเนาะ เพื่อสิขาดแต่ละอัน ระหว่างเนาะ ใช้เลื่อย เลื่อยกับพร้าฟันเอานี่ บ่ฮู้ว่าอันใดจะขาดไวกว่ากันเนาะ แต่ว่าถ้าเป็นพร้าอีโต้ใหญ่ๆ นี่ก็มาตัดเอา มันก็จะขาดไวอยู่เนาะ แต่ว่าถ้าเป็นพร้าที่ว่าบ่เข้าเนาะ พร้าอันน้อยๆ ก็สิตัดยากอยู่เนาะทุกคน แต่ว่าถ้าเป็นพร้านี่ก็ เฮาบักๆ ประมาณ 3 4 5 บาท กะคงจะขาดเนาะ ป๊าดเนาะทุกคน ตัดสองอันก็เมื่อยแล้วเนาะ <laughs> ตัดอีกก่อน ขนาดไม้อ่อนๆ เนาะ ก็ยังตัดยากตัดช้า ก็เซินว่ามันจะแห้งเนาะ ไม้บางอันนี่แข็งๆ เนาะ ไม้อีหยังก็ที่แข็งๆ ไม้แดงบ่ เท่าที่จื่อเนาะ ตัดนี่ ตัดจนเมื่อย แข็งเฮาตัดแต่มันหนีบเลื่อยเนาะ ตัดยาก แต่ว่ามันเป็นไม้แบบแข็งหั้นนะ ตัดยากยาก ไม้บางอันมันก็อ่อน มันก็ตัดง่าย เป็นไม้ที่แบบ เป็นนำแนวไม้ ตาย ส่ำนี้ก็เมื่อยเนาะ เชิญว่าเพิ่นที่แบบว่าเฮ็ดอาชีพเนาะ เฮ็ดแบบว่าเฮ็ดถ่านขายตลอดเนาะ ยอมรับว่าเพิ่นเก่งเนาะทุกคน เพราะว่าตัดไม้เพื่อสิได้แต่ละอัน เพื่อสิขาดแต่ละท่อนนี่ ป๊าด เพื่อสิตาย แต่ว่าเพิ่นนี่ คนที่เฮ็ดถ่านขายน่ะเนาะ เพราะว่าเอาถ่านนี่ก็คิดว่าอันตรายเนาะ เพราะว่าเฮาลงเตานี่ควันควันเนาะ ต่อให้เฮาสิเอาผ้าปิดปากชั้นหรือสองชั้น บางคนก็เอาผ้าชุบน้ำเนาะ เอาผ้าชุบน้ำแล้วก็มาอัด อัดปาก อัดดังเนาะ แล้วก็บัดเวลาเฮาเปิดออกมาก็ยังมีฝุ่นเข้า เพราะว่าเฮาหายใจเนาะ ฝุ่นมันก็เข้านำลมหายใจ เปิดออกมา บางเทื่อนี่เวลาถ่มน้ำลายออกมานี่ อัดหน้าคักปานใด ถ่มน้ำลายออกมาก็ยังดำอยู่ ป๊าด เป็นตาย้านแบบว่ามันเข้าปอดเนาะ เฮ็ดถ่าน อาชีพเฮ็ดถ่านนี่ แต่ว่าผู้ใดเพิ่นดุเพิ่นกะเฮ็ดได้เนาะ หรือว่าใจมัก คันใจบ่มักก็เฮ็ดบ่ได้เนาะ เฮ็ดถ่าน เพราะว่ามันทั้งเปื้อนทั้งดำแน่ บัดย้านควันเนาะ ควันเข้าปอดแน่เนาะ ผู้ใดที่แบบว่าธาตุบ่แข็งแรงนี่ เฮ็ดถ่านเนี่ยก็อาจจะเสี่ยงเนาะ เป็นโรคปอดเนาะทุกคน มันมีฝุ่นหลาย ต่อให้เฮาสิอัดหน้าอัดตาคักปานใดก็ยังซิงเข้า อันนี้แบบโดนๆ จั่งเฮ็ดไว้ใช้ก็ไคอยู่เนาะ เฮาบ่ได้เฮ็ดเป็นอาชีพไว้ขายนะ เฮาเฮ็ดไว้ใช้เฉพาะครัวเรือน ก็สมมุติว่าได้สอบหนึ่งสองสอบก็เป็นเดือนเนาะ เพราะว่าทางแม่เพิ่นนี่ก็สิบ่ใช้แต่ถ่านเนาะ เพิ่นจะใช้เป็นเตาซอนฟืนเนาะ ใช้ถ่านแบบว่าพอดีอ่อย แบบว่าให้มันแบบมีเชื้อไฟ เวลาเฮาจุดแล้วก็สุมฟืนนำเนาะ เพราะว่าคันใช้แต่ฟืนก็เฮาเผลอแป๊บเดียวเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่คราวเดียวนี่ ไฟก็มอดก็ดับ แต่ว่าถ้าใส่ถ่านแหน่ใส่ฟืนแหน่มันก็ พอฟืนเริ่มกิดเข้าเนาะ พอเริ่มเบิดฟืนก็ยังถ่านนะ ก็เพราะว่าส่วนหลายก็จะใส่ถ่านแหน่ฟืนแหน่เนาะ คันว่าสิใช้แต่ถ่านอีหลีมันบัดเปลืองเนาะ เพราะว่าบ่ค่อยได้เฮ็ด คันว่าจะใช้แต่ฟืนอีหลีก็หายากอีกเนาะทุกคน เพราะว่าฟืนมันก็อยากอึดแล้วอีกซุมื้อนี้ ป๊า ตัดก็บ่ส่ำกัน โตสั้นโตยาว สิเข้าได้บ่บัดนี้ ป๊าด เมื่อย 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 ตัดไม้สามสี่ท่อนก็เมื่อย เมื่อยเนาะ นี่ขนาดนั่งอยู่ฮ่มเนาะ นั่งอยู่ฮ่มหมากกะเสก ฮ่มกอกเนาะ แต่ว่ามื้อนี้ก็ลมๆ หน่อยหนึ่งเนาะ เพราะว่าก็เดือน 11 แล้ว ลมวอยๆ เนาะทุกคน เกี่ยวข้าวดอ อยู่บ้านก็เดือน 11 นี่ก็ อากาศมันก็สิดีเนาะ ลมวอยๆ เนาะ บางเทื่อค่ำมานี่ บางมื้อนี่ก็บ่ได้เปิดพัดลมเนาะ เพราะว่าอากาศมันพอดีอยู่ แต่ก่อนนี่อบอ้าวเนาะ แต่ว่าช่วงนี้ก็บ่ค่อยเปลืองไฟเนาะ บ่ได้เปิดพัดลม เดี๋ยวสิให้เบิ่งเตาเนาะทุกคน เพิ่นเตรียมจะเอาลงแล้วเนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเตา เตาก็ประมาณสองสอบเนาะ ถ้าว่ามันไหม้คักก็ได้สามสอบ อันนี้รอบก่อนเนาะ จูดคืนหนึ่งเนาะ แต่ว่าทางพ่อลาวแบบว่าลาวบ่เห็นเนาะว่าควันมันเบิด แต่จริงมันแบบว่ามันแดด มันแนมบ่เห็นควัน ลาวก็ฟ้าวอัดเนาะ แต่ว่ามันก็เลยมีเศษหลายเนาะ แต่ก็ไว้ออยไฟหรือว่าไว้ใช้อีกรอบหน้าก็ได้เนาะ อันนี้กะบ่เลิกเนาะทุกคน ปั้นกะ เพราะว่ามันเป็นเตาน้อยเนาะ ปั้นกะประมาณมื้อเดียว ปั้นมื้อเดียวเนาะ ปั้นมื้อเดียว เอาฟืนเข้ามื้อเดียว ขี้ตมเนาะ ขี้ตมแห้งแล้วก็จูด จูดมื้อหนึ่งก็อัด เพราะว่ามันน้อยเนาะ มันก็ไว ถ้าว่าเป็นเตาใหญ่นี่ประมาณ 2 มื้อเนาะ จูด แต่ก็ต้องคุมไฟตลอดอีก ขี้เนาะ ยังบ่ได้กวาดออกมาพุ้น อะยะอยู่ นี่ขี้ฝุ่นของเพิ่นนี่กะ ขี้ฝุ่นไฟนี่กะ เอาไปเฮ็ดบ่อนปลูกผัก หรือว่าไปใส่เหง้าไม้ก็งามเนาะ เพราะว่ามันเป็นไม้เนาะ ขี้เถ้านี่ เฮ็ดให้งาม นี่นะเนาะทุกคน ข้าวก็ โอ้ยเนาะ ผู้ เห็นบ่ ข้าวนอนถ่า แต่ว่าคนยังบ่ทันได้เกี่ยวเนาะ เพราะว่า รอวิดพรรษาก่อน ย้านฝนตกฮำ เห็นบ่ ข้าวก็นอนถ่าแหละเนาะ อดใจรอเนาะ นอนถ่าเด้อ อย่าฟ้าวนอนหลาย ยืนถ่าก่อน มื้อนี้ก็ป๊าด แดดเปรี้ยงๆ เนาะ เมื่อวานนี้ก็ไปเกี่ยวข้าวนาเอื้อยเนาะ ไปเกี่ยวข้าวนาเอื้อย เพิ่นก็จ้างวันละ 150,000 กะสิประมาณนี้เนาะ ตัดฟืนต่ออีกเนาะทุกคน ไม้กระเสกเนาะ อันนี้น้อยนี่ นี่ต้นกระเสก ต้นหมากยม ต้นกอก อ่างน้ำให้งัวกินน้ำ คลิปนี้เนาะ ทางสาวบุญหลายก็สิได้ขอจบคลิปลงก่อนเนาะ ก็สิได้ตัดฟืน ก็สำหรับคลิปนี้เนาะ ก็เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เบิ่งคลิปให้สาวบุญหลายแหน่เด้อเนาะ ถ่ายคลิปอยู่เฮือนอยู่ซาน บ่ได้ออกไปทางนอกเนาะ ก็เบิ่งคลิปให้จบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาให้สาวบุญหลายเนาะ ถ้าว่าแล้วเวียกแล้วงานหรือว่าสะดวกสบายเนาะก็จะออกไปถ่ายคลิปอยู่ทางนอกเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็ ยากเวียกยากงานก็บ่ได้ค่อยไปทางนอกเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวมื้ออื่นมื้อฮื้อก็เกี่ยวข้าว เนาะสำหรับคลิปนี้ทางสาวบุญหลายก็สิได้ขอจบคลิปลงไปก่อนเนาะเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เบิ่งโฆษณาให้สาวบุญหลายนี่เด้อสำหรับคลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำ FC เบิดสุผู้สุคนเนาะสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดี